Amogus.
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ นำรถ Isuzu D-Max คันนี้นะครับไปให้ลูกค้าชมนะครับจริงๆคันนี้เนี่ยลูกค้าจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากเห็นรถอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่สะดวกมาชมรถนะครับก็เลยจะขับให้ลูกค้าดูถึงที่บ้านเดี๋ยวเราไปที่บ้านลูกค้ากัน ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าอ๋อไม่ใช่บ้านเสียเป็นที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ลูกค้าทราบแล้วว่ารถมาถึงแล้วจริงๆลูกค้าเห็นรถคันนี้แล้ว คันนี้ผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากเห็นรถ เพราะว่ามีอุปกรณ์บางอย่างที่ลูกค้าให้เปลี่ยนให้นะก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ขับมาให้ลูกค้าดูนะครับ ม่วงหางมะนาวโหเนี่ยกินเป็นยานะฮะ กินลูกดำๆดำๆแบบนี้ เอาละครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนำรถ D-Max คันนี้ไปให้ลูกค้าดูนะฮะแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ที่ลูกค้าดูแลอยู่นะฮะวันนี้เรากลับมาถึงที่เต็นท์แล้วนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีนำรถคันไหนไปส่งมอบอีกนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปทำเป็น แนะนำความรู้ให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะฮะวันนี้ผมในทีมงานเสน่ห์รถบ้านเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ